วันนี้เรามาบ้านสวนนะคะ มาเก็บผักได้หลายอย่างเลยค่ะ มีกล้วยเล็บมือนางชมพู่ หน่อไม้
ไหนโอ้โห
กล้วยหอมตำลึงผักกูด
โอ้โห โอ้
ใบยะนางค่ะอันนี้เอาไปแกงหน่อไม้
โอ้ โห
แฟง
นี่อะไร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 
ใบยี่หร่า
โอ้ใบยี่หร่าก็มา
ทองใบกะเพราแล้วก็
ฟักทอง
ใบแมงลักนี้มะระขี้นกนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ผักชีแล้วก็อันนี้เป็นผักชีฝรั่งเราจะเอาไปปลูกค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนใหม่
แฟนคุณจะไปไหนครับ
ไปนู่น
หนูจะไปหาอะไรครับวันนี้ ฮะ
ป่า
อ๋อ ไปดูปลาสิ
ตรงนั้นอ่ะ
ไปตรงนั้นเดินไปสิเดินไป
โอ้เดินไปไม่ได้อ่ะลุงก็
เหรอ นี่เดินไปทางนู้นสิครับ เดินไปทางนู้นดิ อันกูทำอะไรเนี่ย
ตกปลา
โอ้จะได้ปลาไหมเนี่ย
อ๋อได้ปลาสิ
เหรอนี่
ได้ปลา
เรามาตกปลาเหรอวันนี้
วันนี้เรามาตกปลาใช่
ในบ่อนี้มีปลาปะเนี่ย
นี่สิ
เหรอครับ
เมื่อวานน่ะ <laughs>
ไหนพี่เชียร์เอาน้องข้ามหน่อยสิพี่เทนเอาน้องข้ามหน่อยดิ โอ้โหนี่แบบ ธรรมชาติมากๆอ่ะดูดิดูคลองส่งน้ำดิโอ้โหนี่คลองส่งน้ำเลยนะเนี่ย ส่งน้ำไปให้ช้างกิน
ได้
ดูตัวด้วย อ๋อส่งน้ำไปเลี้ยงพืชผัก ไปดูที่ว่าแม่ทำอะไรครับระวังหนามครับระวังหนามต้นนี้หนามนะหลบหน่อย
นี่เหรอ
นี่หนามต้นนี้ไปเดินไป
เหลือแค่นี้
นี่ไงหนามคมมาก โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรกันแน่เนี่ย
นั่นน่ะสิทำอะไรกันแน่เนี่ย
พี่เชียร์ไม่ทำหรอ
นี่เรามาหาอะไรกันเนี่ยไหนบอกสิ
เก็บผักอันนี้ตำลึงค่ะ
อ๋อนี่เจ้าของโครงการมาเก็บผักนะครับเพื่อประทังชีวิตนะครับเพื่อประทังชีวิต เพื่ออยู่รอดในช่วงโควิดนะครับ
อันนี้ผักกูดนะคะ นี่กะเพรา
โอ้ นี่ดูซะก่อน
ว้าว
อันนี้ใบนี้กินไม่ได้นะครับอันนี้ใบนี้กินไม่ได้นะครับส่วนใหญ่จะไปห้ามเลือด
เก็บปลาไปที่ โอ้ยมัน
ดูดิดูดิโอ้โหผักกูด ตำลึงครับผักกูดตำลึง โอ้โห
ผักกูดเป็น
เยอะพอไหมวันนี้เราพอกินยังลูก
ยัง
พอกินไหม
ใช่
นี่เราจะรู้ได้ไงว่ามันคือต้มตำลึงล่ะ
ต้องสังเกตดู
สังเกตดูจากอะไรว่าคนฉลาดหรือคนโง่ใช่ไหม <laughs> อันนี้ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยนี่เก็บตำลึงนะครับไม่ได้เก็บหญ้านะ
เก็บหญ้า ช่วยเก็บหญ้าก่อนเลย
นี่หนูมานั่งเลือกอยู่เนี่ย
อันนี้ผู้ช่วยเหมือนกันนะครับผู้ช่วยนั่งเลือกหญ้าออก มีระหว่างตำลึงกับหญ้าเนาะ แล้วท่านคุณหนูชื่ออะไรครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เห็นคุณ
น่ะชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงว่าเห็นคุณ
ไม่ใช่สิครับชื่อจริงที่คุณครูเรียกชื่ออะไรครับ
เห็นคุณ
เอ้าไม่ใช่
อันนี้
ณัฐกรเหรอครับณัฐพงศ์ปะครับ
อ่ะมาตรงนี้
โอ้ยคนนี้ชื่ออะไรครับ
แทนไทย
แทนไทยแล้วหนูชื่ออะไรนะครับ
เห็นคุณ
โอเคจบ คุณจบ โอ้โห เดี๋ยวขอไปดูคลอง นี่โหตรงนี้เย็นมากครับ นี่มีปลาด้วยปลา ให้ดูโอ้ ธรรมชาติ สุดๆบ้านพ่อตา อ๋อ นี่จะเก็บให้หมดสวนเลยใช่ไหม โห ดีนะ รองเท้าบูท ที่นี่ เก็บไปนี่กินหมดป่ะเนี่ย แหมเพลินกับการเก็บ
ข้ามสะพานไปเลยค่ะ
อ๋อมันไม่ใช่ทางผ่านครับ มันไม่ใช่ทางผ่านครับ นี่มีฝรั่งด้วย โอ้โห ไม่ต้องซื้อเลยนี่เขาเรียกว่าสวนตามเมืองครับ นี่คนปลูกคนปลูกคน
I believe I can fly.
ปลูกแล้วได้กิน หรือว่าได้แจก ออกทั้งปี นี่ได้กินทั้งปี อันนี้หลังบ้านหลังบ้านครับมะม่วงก็มี น้อยนา น้อยนา นี่รอบบ้านเลยนะเนี่ยรอบบ้านเลย อุ้ย ใครอะโป๊ะ ใครโป๊ะอะ ใครโป๊ะอะปิดกล้องไว้หน่อยเร็ว อุ้ยใครโป๊ะเนี่ย อันนี้ใบยี่หร่าดูใบยี่หร่าก่อน
อันนี้งาม
ใบยี่หร่าแบบงามๆครับ
มาฝั่งนี้เดี๋ยวจะตัดใบฝั่งนี้
นี่อันนี้มะนาวอันนี้เป็นมะนาวเกษตร มะนาวเกษตร อันนี้อะไรอ๋อนี่คือจะเอา ดอกแก่ๆนะที่มันกำลังจะโรยอ่ะเราจะไปเพาะที่ ฟาร์มเห็ดพัทยา
คุณแม่เสร็จแล้ว
อันนี้เอาไป
อันนี้เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ผัดไหม
เอาไปผัดกับอะไรดีวันนี้
มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ ยมันน่าจะเป็นเนื้อติดมันมากกว่านะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือใบยี่หร่า
มาเอาไว้ทำอะไรได้
มันเอาไว้แกงไงผัดเผ็ด แกงปลา
เดี๋ยวไปพักก่อนไปพอแล้วเหรอ น้องพอแล้วเหรอ
ดูซิแล้วมีอะไรอีกโอ้นี่ต้นอะไรนี่ต้นอะไรครับเนี่ยเชียร์นี่ต้นอะไรครับ เสียหมดเลยเด็ก เสียหมดเลย โอ้โหเนี่ยใช่นี่มันต้นมะเฟือง หยิบมะเฟืองมะเฟือง แฟงนี่แฟงครับแฟงนะครับแฟงส่วนใหญ่จะขึ้นเห็นนะ แต่เมืองเขาจะกองเศษไม้ไว้แล้วก็ปลูกแฟงนะครับ นี่ไงเราเจอแฟงแล้วดีดีนี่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 ดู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 ฮุบฮึบฮึบฮึบซูมเข้าไป
ลูกนี้มันแก่ค่ะ ลูกนี้มันแก่ เดี๋ยวเราไปเอาลูกที่มันพอดี
อ๋อ มีไหมมีไหมนี่ไงเห็นแล้วหุยโอ้โห
ลูกนี้
ไหนไหนดูซิดูซิดูซิ ว้าวนี่คือแบบยังสดสดซิงๆอยู่นะครับ โอเค นี่ฮะ พามาดูบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็นี่ที่สำคัญ มาเที่ยว ยังไม่พอเรายังได้ผักกลับบ้านนี่เต็มกระแป๋ง โอเคกินดีอยู่ดีกับผักธรรมชาติ กับ คุณนายเจี๊ยบ ณัชชาวงเมือง บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ